สวัสดีค่ะทุกคนวิดีโอนี้นะคะก็มาแชร์เสื้อตัวนี้นะคะนะคะซึ่งส่วนตัวแล้วชอบมากนะคะจะออกแนวแบบเอ่อเปิดแผ่นหลังนะคะก็คือทำเชือกไขว้จากด้านด้านเต้าด้านหน้านะคะไขว้มาตรงไหล่แล้วก็มาผูกตรงด้านหลังนี้เลยนะคะขนาดที่เอามาแชร์ขนาดไม่เกินไม่เกินสามสิบสองอะค่ะสามสิบ สามสิบสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คับประมาณไม่เกิน B นะคะ ไหมที่ใช้เป็นไหม เอ่อ ซัมเมอร์นะคะซัมเมอร์เบอร์สิบหก สองเส้นนะคะแล้วก็ประกบกันนะคะใช้ประมาณนะคะประมาณ ร้อยกรัมนะคะร้อยกรัมพอค่ะ
ส่วนเข็มนั้นนะคะเป็นเข็มสองหัวนะคะสีทองนะคะใช้ด้านเบอร์สามนะคะใช้เบอร์สามค่ะ
นะคะ สำหรับใครที่บอกว่าอยากได้ไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ วิธีทำไซส์ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย เราจะขยายตรงเต้านะคะตรงเริ่มตอนเต้าเลยก็คือทำเต้าลงมาถ้าแม่ค้าบอกว่าใช้สามสิบสองเนี่ยใช้สิบห้าแถวนะคะคนที่ต้องการสามสิบสี่หรือสามสิบหกที่ใหญ่กว่านี้เนี่ยจะต้องทำ เต้าเนี่ยมากกว่าสิบห้าแถวนะคะคือมันเริ่มจากจุดนั้นในการขยายนะคะเอ่อเราจะเริ่มจากเต้าก่อนนะคะเต้าด้านบนเอ่อเต้าทั้งสองข้างก่อนแล้วก็มาประกบกันนะคะ ค่ะในการทำเต้านะคะเราจะขึ้นนะคะขึ้นโซ่นะคะไปประมาณ ขึ้นโซ่ไปประมาณหกครั้งนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะจะพันหัวเข็มนะคะแล้วก็กลับลงมาในหลักที่นะคะในหลักที่ประมาณหลักที่สามนะคะแล้วก็พันหัวเข็มควักนะคะเป็นหนึ่งหลักนะคะแล้วก็ทำ หลักที่สองนะคะ แล้วก็ทำเป็นทั้งหมดนะคะสามหลักค่ะสามหลักนะคะในแต่ละโซ่นะคะ ค่ะเมื่อได้สามหลักแล้วนะคะนับนับอันนี้เป็นแถวแรกนะคะแล้วเราก็นับเป็นแถวที่สองนะคะขึ้นแถวที่สองเนี่ยเราจะทำโซ่สองครั้งนะคะแล้วก็กลับด้านนะคะแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะพันควักนะคะเพียงแต่ว่าแถวที่สองเนี่ยเราจะทำหลักหนึ่งเนี่ยนะคะหลักแรกเนี่ยเราจะมีการเพิ่มไปอีกหนึ่งหลักนะคะเป็นสองหลักในในในช่องแรกนะคะในหลักแรกแล้วหลังจากนั้นเราก็ถักแบบธรรมดานะคะหลักละหนึ่งครั้งนะคะแล้วพอมาถึงหลักสุดท้ายอะค่ะเราจะเพิ่มนะคะเราจะเพิ่มเป็นสามหลักนะคะสามหลักในเอ่อเวลาจบแถวนะคะเป็นอันหลักสุดท้ายนะคะเราจะผัดพันควักไปสามครั้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นสองแถวจบไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำทั้งหมดที่ประมาณสิบเก้าแถวนะคะ ก็คือทำแบบเดิมเลยค่ะ สิบเก้าแถวนะคะ ทั้งสองเต้าเลยนะคะ เมื่อได้ออกมาครบสองเต้าแบบนี้แล้วนะคะ เราจะเอามาเชื่อมต่อกันนะคะในการเชื่อมต่อนะคะ เราจะถักแถวที่ยี่สิบนะคะ เป็นการเชื่อม แต่ว่าเราจะมีการประกบกันจากด้านหน้านะคะ ตรงช่วงกลางอกเนี่ยเราจะวางทับกันนะคะ ให้ประกบกันนะคะ ประมาณยี่สิบหลักนะคะ ที่ประกบกันนะคะ การต่อกันเนี่ยนะคะ เราก็เริ่มแถวที่ยี่สิบเลยนะคะ ก็คือพันแล้วก็ควักนะคะ ถักไปอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปจนถึงช่วง กึ่งกลางหน้าอกนะคะ เราจะมีการ ใช้สองเต้าเนี่ยประกบกัน แล้วก็ถักไปเลยนะคะ ค่ะเมื่อมาถึงตรงช่วงจะกึ่งกลางแล้วเนี่ยค่ะ เราจะมีการซ้อนกันนะคะ ก็คือหยิบเอาชิ้นอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยค่ะ มาประกบกันเลยนะคะ วางทับกันเลยนะคะ แล้วก็พันแล้วก็ควักถักลงไปนะคะ ปักในในเต้าแรกนะคะ แล้วก็เอาอีกเต้าหนึ่งที่มาประกบกันเนี่ยในมุมแรกของเต้าเลยนะคะ ก็แล้วทีนี้ก็ถักพันควักลงไปนะคะ ดึงออกมาเป็นครั้งเดียวนะคะ รวบไปสองเต้าเลยนะคะ เอ่อ ทำอย่างนี้ค่ะ ตรงช่วงที่ประกบกันเนี่ยนะคะ ทั้งหมดจะเป็น ยี่สิบ หลักค่ะ สำหรับเต้า ขนาด สามสิบสอง ไม่เกินนะคะ แต่ถ้าใครที่มีการขยายแล้วก็ทำเต้าที่ใหญ่ขึ้นเป็น สามสิบสี่ หรือ สามสิบหก เนี่ย ตรงจุดนี้นะคะ เอ่อ เอาให้มันประกบกันให้มากกว่า ยี่สิบ นะคะ ให้ ให้มันประกบกันทับกันมากกว่า เพราะว่าเรามีหน้าอกที่ใหญ่กว่าเนี่ยก็จะต้องทำช่วงเต้าเนี่ยให้มัน เอ่อ ทับกันเนี่ย กว้างกว่าเดิมนะคะ มันจะได้ จะได้พอดีกับขนาดเต้าเรานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองด้านประกบกันนะคะ ก็จะดูเป็น เป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะ เราก็จะถัก แบบเหมือนเดิมค่ะ พันควักแล้วก็ให้ไปให้จนสุดแถวนะคะ ค่ะนี้นะคะประกบกันเสร็จแล้วนะคะสุดแถวแล้วนะคะทีนี้เรามาเริ่มนะคะ ทำพันควักนะคะพันพันควักธรรมดาเลยนะคะอีกสองแถวค่ะ นะคะ ค่ะเมื่อได้สองแถวแล้วนะคะทีนี้ก็มาทำ แถวถัดไปนะคะแถวถัดไปเนี่ย จะเป็นการทำแบบเป็นห่วงนะคะ นะคะก็คือจะขึ้นโซ่ในหลักแรกเนี่ยประมาณสี่ครั้งนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะพันหัวเข็มนะคะข้ามหนึ่งช่องนะคะหนึ่งหลักนะคะแล้วก็ลงพันควักหนึ่งครั้งนะคะโซ่หนึ่งครั้งนะคะแล้วก็พันหัวเข็มข้ามหนึ่ง หนึ่งหลักนะคะแล้วก็ลงหลักถัดไปนะคะเป็นพันควักหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็โซ่หนึ่งครั้งนะคะวนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนสุดแถวเลยค่ะทำหนึ่งแถวนะคะ โอเคได้แล้วนะคะนี้นะคะหนึ่งแถวทีนี้จะมาอธิบายเวลาทำลำทำช่วงระบายนะคะก็คือ ลงในหนึ่งช่องเนี่ยค่ะสามหลักนะคะง่ายๆเลยพันควักในหนึ่งช่องสามหลักนะคะในหนึ่งแถวนะคะ ค่ะแล้วแถวถัดไปนะคะก็คือทำพันควักนะคะลงไปในหนึ่งหลักเนี่ยสองครั้งนะคะหลักถัดไปหนึ่งครั้งสองครั้งหนึ่งครั้งสลับกันค่ะก็คือทำจนสุดแถวเลยนะคะหนึ่ง สอง หนึ่ง สองสลับกันหนึ่งแถวนะคะ และในแถวสุดท้ายนะคะอันนี้เราไม่เพิ่มนะคะเราถักแบบหลักละหนึ่งครั้งนะคะจนสุดแถวเลยค่ะ ทำมาได้แล้วนะคะเก็บริมค่ะตอนนี้มาถึงตอนเก็บริมแล้วนะคะทำพันหัวเข็มแล้วก็ควักแล้วก็รวบทีเดียวนะคะทำแถวหนึ่งค่ะ นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะประมาณนี้นะคะทำหนึ่งแถวนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะทำเชือกยาวๆเลยค่ะเมื่อขึ้นไปถึงบนสุดแล้วทำเชือกยาวเพื่อเป็นคล้องไปเลยนะคะทีเดียวให้จบนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยอย่าลืมห่วงนะคะทำห่วงสองห่วงสำหรับคล้องเชือกนะคะ แล้วก็ทำเชือกด้านนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ค่ะก็หวังว่าจะไม่ยากไปเนาะสำหรับใครที่อยากจะลองทำใส่เองดูนะคะ ลายนี้นะคะไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยนะคะ ส่วนลายปักนะคะ ลายปักนี่แม่ค้าปักไม่ค่อยเก่งใครชอบปักหรือไม่ชอบเนี่ยก็สามารถตกแต่งเองได้นะคะ อันนี้แม่ค้าก็ปักปักไปเนาะเพราะว่าชอบให้มันมีลายนิดๆหน่อยๆน่าดูฟรุ้งฟริ้งดีนะคะสำหรับวิดีโอนี้แค่นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยตรงไหนก็เม้นได้นะคะ เดี๋ยวมาตอบให้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ